เออเป็นกล้ามเนื้อของ เขตสอง ใหญ่เกี่ยวกับกระดูกแล้วแม่งเรื่อง
อาร์ม เพชรเมธาสุขดีเจริญกูล เบอร์แปด
แก้มแก้ม
ปทุมทิพย์การะเกด เบอร์เก้าณธนพัฒน์ธนัทเจริญ
พรรคประชาชนสู้สู้พรรคประชาชนสู้สู้พรรคประชาชนสู้สู้เย้
ลืมไปว่ามีนี่
นะครับ ได้อยู่
ลืมไปว่ามีนี่กล้อง
ใช่ อันนี้อันนี้อัดคลิป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินแล้วไปนู่นไปนู่นเลยวันนี้เดินแล้ว
พอได้เดินไป
เดินแล้ว
ยังเดินแล้วไหมเหรอ ให้นำชุมชนเนี้ยคนนำเดินหน้าเลย ให้นำมีผู้นำไหมเออนำนำนำเดินก่อน เนี่ยครับ สวัสดีครับ ฝากคนรุ่นใหม่ด้วยนะ โอกาสของประชาชนเนาะที่บริหารงานเนาะ มาเฉียดไปเฉียดมา ขอฝากตรงนะ สวัสดีครับพี่ ผมประสิทธิ์ครับ วันนี้มาเยี่ยมรอบสามพร้อมกับเบอร์นะพี่นะ ครับครับ ผมโรงงานน้ำดื่มเอเชียซอยหมอเสนอพี่ ใกล้ๆนี่ ผมพักอยู่ข้างล่างที่โรงงานนายกเบอร์สองนะพี่นะสทผมเบอร์เจ็ดเบอร์สิบสอง ประชาชนในพื้นที่ เชิญเลยเชิญ ครับ สุขภาพแข็งแรงครับ
ฝากให้เด้อฝากให้เด้อ
เออเดี๋ยวเปิดพัดลมนะช่วงนี้กลัวเรื่อง heat stroke ผมลงนายกเบอร์สองนะครับผมอยู่โรงงานน้ำดื่มเอเชียซอยหมอเสนอนะครับ กับนายกเบอร์สองสทเจ็ดสิบสองพรรคประชาชน ประชาชน ที่ผ่านมาเฉียดไปเฉียดมา รอบนี้ช่วยกันนะขอปักธงหน่อยนะขอบคุณมากนะคุณพี่ครับสุขภาพแข็งแรงครับ
แล้วแม่เลือกได้ปะ อ๋อหมู่เก้าก็เลือกได้นะครับ เลือกได้เหมือนกันอยู่ในเขตเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับโอ้โหที่นี่มิตรภาพสังสรรค์เลยสวัสดีครับลูก เรียนที่ไหนครับ นะ ไม่พูด ไม่คุ้นเลยไม่พูดครับ ฝากฝากเบอร์เบอร์สองด้วยนะพี่น้อง เอ่อ สอทอผมเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองพรรคประชาชนนะ
นโยบายการจัดให้มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่เพื่อเป็นปอด
ฝากพี่ด้วยนะฝากคนรุ่นใหม่ด้วยนี่คนรุ่นใหม่ใช่ไหม อ๋อไม่ได้งั้นบอกเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่เนาะ
ให้กับพี่น้องชาวเทศบาลบางเมืองของเรา
โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เนื่องจากเทศบาลบางเมืองเป็นเทศบาลขนาดใหญ่
โอ้เยี่ยมเลยเป็นกำลังใจเลยนะ
มีพ่อแม่พี่น้องอยู่กันอย่างหนาแน่น
โอเคโอเค อ่ะขอบคุณมากครับ
สวนสาธารณะจึงมีความจำเป็น ในสวนสาธารณะขนาดใหญ่นี้
สวัสดีผู้ใหญ่ เนี่ย
สนามฟุตซอล สนามแบด
อ๋อเนี่ยนะอยู่ดีมีสุขบำบัดทุกข์บำรุงสุขข้างหลัง
สนามวอลเลย์บอล สนามเซปัก
ไปมาผู้ใหญ่
ว่าไงว่าไง
ตะกร้อ สนามบาสเกตบอล
ว่าไงว่าไงเนี่ย
นี่เขามากับทองอยู่
โรงยิมเนเซียม
นี่ผู้ใหญ่
เครื่องออกกำลังกาย
ได้
สวนน้ำลู่วิ่ง
นี่เขาล้างนี่ไงว่าขายเครื่องมือ
ปั่น
อ๋อเครื่อง
ขาย
จักรยาน
มือล้างรถเหรอฉีด
เครื่องมือ เครื่องมือฉีดพื้น
เออเห็นเขามากันเป็นกลุ่มเลยนึกว่านึกว่าฉีดปลวกอะไร
เป็นโรคไตกันเป็นจำนวนมาก พรรคประชาชนของเราจึงมี
สวัสดีครับพี่ฝากพรรคประชาชนด้วยนะผมเองครับเบอร์สองลงนายกและสทเจ็ดถึงสิบสอง มีใครคิดจะเลือกในใจยัง ยังฝากนะฝากประชาชนไว้ในใจเนาะ ขอบคุณมากขอโอกาสนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลางเทศบาลของเรา พรรคประชาชนเรามีนโยบายที่จะสร้างถนนใต้ทางด่วนความเจริญ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ที่มาของพรรคประชาชนนะครับเบอร์สอง
พ่อแม่พี่น้องในชุมชนมีความต้องการ อยากจะใช้บริการในทุกชุมชน ที่พรรคประชาชน ในปัจจุบันนี้ ที่ มา เล็ก
เช้ามาแล้ว
น้อยในชุมชนนี้มีต่างๆที่เกิดขึ้นมาเพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
ร้อนหน่อยนะพี่นะ ผมมาแนะนำตัวหน่อยมาที่นี่รอบสามแล้ว รอบนี้มาพร้อมกับเบอร์เนาะสองรอบที่แล้วยังไม่มีเบอร์ รู้จักพรรคประชาชนเนาะ ก้าวไกลอยู่แล้วนะนายกเบอร์สองสทเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองฝากพี่ด้วยนะ ขอบคุณนะครับสุขภาพแข็งแรงนะพี่นะ
พรรคประชาชนนั้นมีนโยบาย
อ่านี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ฝากโบชัวไปด้วยนะ
บริการรถดูดซ่วม ของเทศบาลเพื่อไว้บริการให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบปัญหาส้วมเต็มซึ่งในปัจจุบันนี้พ่อแม่พี่
อยู่ในใจ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ของด้วย ผู้ใหญ่มาฝากแล้วเนาะป้าด้วยนะ
จ้าจ้า
ขอบคุณมากนะครับป้าสุขภาพแข็งแรงนะครับนะครับ
อ่า เดี๋ยวว่างๆเข้าเหมาไก่มาหน่อยเดี๋ยวนี้นี่กินกินได้เลยผมเอากลับไว้แล้วเนี่ย
ผู้สูงอายุ
เอาเอามากินได้เลย เอาไปดิ
ในชุมชนใกล้บ้านท่าน
เอามาหมดหมดเลย
เพื่อดูแลผู้สูงอายุ ในช่วงวันเวลากลางวันที่ลูกหลานออกไปประกอบอาชีพ มีนักบริการที่ผ่านการฝึกอบรมจากรพสต ในชุมชนของเรา คอยให้การดูแลผู้สูงอายุของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับพี่
มีนโยบาย
สวัสดีครับผมมาที่นี่รอบสามแล้วรอบนี้มาพร้อมเบอร์เนาะ
ให้บริการทาง ประชาชนในเทศบาลเมือง
ได้
เบอร์สามนายกบัตรสีเหลืองเนาะ
จากเทศบาลเมือง
แล้วก็สทพรรคประชาชนเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสอง
มีพี่น้องประชาชนอยู่ ประชาชนไทยที่เป็นผู้สูงอายุ
พรรคป้ารู้จักพรรคประชาชนไหม
ในขณะนี้
พรรคก้าวไกลเดิมอ่ะ
จ้ะ
รู้จักเนาะ
จ้ะ
ฝากด้วยนะขอโอกาสเนาะขอพื้นที่ทำงานหน่อยที่ผ่านมาเฉียดไปเฉียดมา
นะไม่ได้สักที
นั่นน่ะดิ
เนาะ
รอบนี้ปักธงนะช่วยกันเนาะช่วยกันสนับสนุนหน่อยนะ
รอบนี้ได้เพราะ
ผมมีนโยบายทำศูนย์บริการฟอกไตให้ผู้ป่วยโรคไตนะ
จ้ะลูก
แล้วก็มีบริการรถฉุกเฉินรับส่งผู้ป่วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยกรณีกรณีลูกหลานไม่อยู่เนี่ย ผู้แก่ผู้เฒ่าป่วยก็มีรถพยาบาลมารับนะ
เนี่ย หาคนมาเฝ้า
อ่านั่นน่ะดีนั่นดีนะ
มีคนเดียวอยู่
แล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดเนาะมีสนามกีฬาในชุมชนของเราให้ลูกหลานได้เล่นกีฬากันนะ
จ้าลูก
ฝากด้วยนะฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับครับ
จ้าโชคดีนะจ้าโชคดีทุกๆคนลูก
อ่า
จ้า
ขอหมดนะ
จ้า
ฝากคนรุ่นใหม่ด้วยนะนี่เรียนที่ไหนลูก
ไม่เรียนทำงานนะครับ
อ๋อทำงานแล้วโอ้เก่งมากเก่งมากนะ
หนุ่มมีสิทธิ์ป่ะเนี่ยมีสิทธิ์ป่ะ
ฮะมีสิทธิ์แล้ว นะ
ต้องบอกของก้าวไกลเลย ก็ทำไมต้องโอนอยู่
ก่อนนะ
อ๋อมันต้องเปลี่ยนครับเพราะ
เดี๋ยวเห็นเขา
ครับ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 
ว่าศาลมันสั่งยุบมันมีปัญหา เราต้องไปช่วยกันไล่ศาล
สามารถมาใช้ถนนโลโก้โรดที่จะจัดสร้างขึ้นใต้ทางหลวงกาญจนาแห่งนี้เป็นที่ระบายใจ
สวัสดีครับ มารอบสามแล้วมารอบสามแล้วได้เบอร์แล้วรอบนี้ฝากครัวหน้าบ้านด้วยนะ
รู้ไหมว่า
ว่า
ปีเนี้ย
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านกับสสชิดซ้ายเลยนะ
อ่า
อันเนี้ย
เหรอ
ดุเดือดมาก
โอ้
เพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู อันนี้
อ่า
พี่ชาย อันนี้เพื่อน
อ่า
อันนี้พ่อ
เนี่ยพ่อมาแล้วเนี่ย
เออ
อ่า
เออ
สวย
อย่าถ่ายนะคะ
สวย
อะไรเงี้ยฝากไว้ในใจ
แม่ด้วยนะเนี่ย
สวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงครับ
เนี่ยถามหาพี่จูเนี่ย
ฝากไว้ในใจฝากไว้ในใจ
มาไลฟ์ถาม
รอบนี้มารอบสามแล้วได้เบอร์แล้ว ผมฝากโปรชัวร์ไว้ข้างหน้านะ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ฝากไว้สองอันเลยนะ จะได้ไม่แย่งกันอ่าน <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณมาก รู้จักคุณ สวัสดีครับคุณป้า ผมเองครับ มาสอทอทีมงานผมเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสอง รอบนี้ขอโอกาสพรรคประชาชนหน่อยเนาะป้าเนาะขอให้มีพื้นที่ทำงานหน่อยนะ ที่ผ่านมาเฉียดไปเฉียดมา รอบนี้ขอปักธงนะ สุขภาพแข็งแรงนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เบอร์สองสอทอเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองนะฝากป้าด้วยเนาะขอโอกาสพรรคประชาชนมีพื้นที่บริหารงานหน่อยนะ เรามีโครงการทำศูนย์บริการฟอกไตช่วยผู้ป่วยโรคไตเนาะมีรถฉุกเฉินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดปากซอยท้ายซอยนะและ สิบสี่ โครงการนโยบายอยู่ในนี้เลยนะ ฝากด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาย โอ้ดูทีวีเนาะสายตายังชัดเจนนะ
เมื่อวานเรามาให้แล้วค่ะ
เมื่อวานเราให้แล้วเหรออ่านี่มารอบสามละนะฝากฝากเบอร์สองนะ ครับ ขอบคุณมากครับคุณยาย สุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับ ขอโอกาสน้องขอพื้นที่ทำงานหน่อยนะ ให้อีกหนึ่งฉบับนะ จะได้ไม่แย่งกันอ่าน <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ป่วยตายเป็นแถวแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
คุณมีที่มีอะไรคุณก็ให้เขาเช่าสร้างเองหมดได้แพงใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
พวกฉันโชห่วยเนี่ย คุณไปดูได้เลยแทบทุกซอยตายกันหมดแล้ว
นี่แหละใช่ เป็นอาชีพ
ขอนะคะ
ดั้งเดิมของปู่ย่าตายายของเราเนาะ
โอ้โห
แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อเปิดแข่งทั้งหมดเลยจริงๆแล้วมันต้องมีกฎหมายควบคุม
นั่นแหละ
นะครับ ไม่ให้เปิดเปิดขนาดนี้
ตรงไหนเป็นเงินก็เอาหมดเรา
หมด
ประชาชนตาย
แล้วก็ทำเลดีหน่อยแล้วก็มาเทคเราไปมาเทคเราไป
จริงมาจริงนะนะ
นะ
เราไม่ทิ้งกัน
ขอโอกาสพรรคประชาชนหน่อย
สองต้องโอเคเลย
อ่ากล้องวงจรปิด
สามดูแลประชาชน
ศูนย์ศูนย์ฟอกไตดูแลผู้ป่วยโรคไต นะแล้วก็มีรถบริการดูดซ่วมด้วย
ขอให้ประสบ
ฟรีหรือเปล่า
ฟรี
จริงๆบ้านเราเป็นที่ส่วนบุคคลเนี่ยถ้าเข้าไปดูข้างในอาจจะผิดระเบียบคนอื่นเก็บพันห้าเราจะเก็บห้าสิบบาทอย่างเงี้ยเราเก็บเงินเราก็ไม่ผิดแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมป้าใช่ไหมเออเพราะว่าถ้าไปฟรีทีเดียวเดี๋ยวมีคนร้องห้าสิบดิ้นเลยผิวเลย
ขอหมดนะ
เออ
เราทางนู้นด้วยนะ
อะ
ทางนู้นด้วยทางนู้นด้วย
ขอบคุณมากนะ
เช้านี้มานัด
ไปโรงพยาบาลสองวันติดกัน
ไปโรงพยาบาล
ไม่สบาย เป็นอ่า
คนสาวอ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละ
ปอด ปอดไม่ค่อยจะดี
คนสาว
จ้ะก็เลยไปดูแลหน่อยกระเพาะค่ะเป็นกระเพาะ
กระเพาะเนาะ
เป็นกระเพาะ
เก้าด้วยนะ
ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
อะไรนะ
หลานหมูเก้าด้วยเอาหมดนะ
อยู่ในเขตเดียวกันสวัสดีครับสวัสดีครับค้าขายร่ำรวยนะดูแลสุขภาพด้วยนะอากาศร้อนมากเลยฝากพรรคประชาชนด้วยเนาะสทเจ็ดถึงสิบสองนะขอบคุณมากพี่
เรื่องนั้นแหละ
เขาไม่มีแล้วตอนนี้เราไม่ยุ่งเกี่ยวกับหนึ่ง
คุณเลิกไม่ได้
ไม่มีนโยบายพวกนี้เลย
นโยบายที่คุณทำนะดีหมดทุกข้อดีหมดตลอดมาตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่
แต่คุณเสียตรงนั้นอ่ะดื้อ
เราดูแลประชาชนอย่างเดียวและเทศบาลเราไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายระดับชาติเรา
เพราะว่าคน
เทศบัญญัติ
คนแก่คนโบราณอะไรเงี้ยคือจะไม่รับตรงนั้นรับไม่ได้
ผมผมรับปริญญาจากมหาวิทยาลัย
ก็นั่นสิ
สบายใจได้เอาจับมือที่แบบมีสบายใจได้เลยนะ
ถ้าถ้าเลิกจริงนะเลิกโอเคเลยนะจะบอกให้ถ้าเลิกจริงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งลูกรับปริญญาผมให้ดูเลย
เพราะว่า เรา ทำใจไม่ได้ที่คุณบอกตรงทำใจไม่ได้เลย
ไม่ต้องห่วงสบายใจได้
เรื่องแบบดีโอ้โหยอมรับมากเลยคุณเขาทำดีมาตลอดนะโชคดีนะที่เออดีถ้าได้เป็นรัฐบาลคุณจะดีนะแต่เสียอย่างเดียวตรงนี้แหละเสียตรงนี้แหละ
แต่ ผมเป็นเทศบาลเทศบัญญัติอย่างเดียวนะ
แน่นอนนะ
แล้วผมรับปริญญาจากในหลวง
แน่นอนเลยแน่นอน
ผมจบจากมหาลัยเกษตร
เอาค่ะ
นะพี่นะฝากพี่ด้วยสบายใจได้พี่นะสบายใจได้
โอเคถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวลูกเข้าไปน้องเข้าไปช่วยพัฒนา
แน่นอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับรอบที่สามมาพร้อมกับเบอร์เบอร์สอง
เบอร์สองรู้
ใช่
บอกไปชุดแล้วนะ
ขอโอกาสประชาชนได้มีพื้นที่บริหารงานหน่อยเนาะ
จ้ะ
ทีมงาน
ก็มันมีแค่
เบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสอง
จ้ะน่ะดูเลยนะติดนั่นน่ะ
ติดนี่เลยนะฝากฝากให้ลูกหลานได้ดูด้วย
จ้ะจ้ะจ้ะ
ขอบคุณมากนะสุขภาพแข็งแรงนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ
ดูแลสุขภาพนะช่วงนี้ไออากาศร้อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะผู้ใหญ่ก็สนับสนุนที่นะฝากด้วยฝากด้วย
อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้ว
อยู่แล้วเนาะตอนเจ็ดถึงสิบสองนะ
ครับผม
ฝากพี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อะไรอ่ะมีมีหมูด้วย
ครับ
บอสจากนี้ไปไหนนะฝั่งนู้นเหรอ
เดี๋ยวถ้าตรงนี้ไม่มีคนแล้วเดินออกแล้วเก็บเส้นเมนครับแล้ว
ไอ้ไอ้โลหะเดินได้ใช่ไหมบอสโลหะเดินหมดได้ใช่ไหมเออไปออกได้
ครับ แก้วเดินแล้วใช่ไหม
เดินแล้วครับ เดินแล้วครับถูกปะ
มีมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เดี๋ยวไปเส้นเมนแล้วไปเริ่ม ออฟมิสกันเนี่ย
มีจุด
ฝั่งนี้ครับแต่ว่าถ้าเริ่มซอยหนึ่งมันจะได้เดินต่อ
นี่คือราช
ใช่ครับ
เอาเลยมาพักก็อยู่
เขาอยู่ซอยซอยสอง
แล้วทำไมมีปัญหาน่าจะ
เอฟ เอฟ ซี หมู่เก้ามามามาเยี่ยมครับ เอฟ ซี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมรอบนี้มาพร้อมกับเบอร์เบอร์สองนะพี่นะฝากพี่ด้วย
ครับผม
ขอโอกาสให้พรรคประชาชนมีพื้นที่บริหารงานหน่อยเนาะพี่เนาะ
ลองมาเป็นดูมั่งเนาะ
อ่าใช่
ลองดูมั่ง
ที่ผ่านมาเฉียดไปเฉียดมา
เฉียดไปเฉียดมาไม่ได้สักที
ด้วยนโยบาย
ใช่
นะศูนย์ฟอกไตดูแลผู้ป่วยโรคไตเนาะรถบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูแลผู้สูงอายุ
เราใช้อยู่ใช้บ่อย
ใช่กรณีลูกๆไม่อยู่บ้าน
ดีครับดีครับ
และมีกล้องวงจรปิดปากซอยกลางซอยท้ายซอยมีลานกีฬาให้ลูกหลานได้วิ่งเล่นนะ
จ้ะ
มีหลากหลายโครงการเลย
จ้ะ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 
ครับพี่ครับครับ
มีอะไรเหมือนเดิมมีอะไรให้รับ
เบอร์สองนะครับ เบอร์เจ็ดเบอร์สองของที่เราโอกาสที่พื้นที่บริหาร
เบอร์สอง
ที่ผ่าน
เบอร์สอง เบอร์สอง
เรามีโครงการ
อย่าลืม วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเข้าคูหามาให้เบอร์สองเบอร์สองดรประสิทธิ์
ศูนย์ฟอกไต
ทรงธรรม
รถ บริการ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะลานกีฬา ได้แน่นอนนะขอโอกาสพี่นะขอบคุณมากครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ยกทีมพรรคประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน
สวัสดีครับป้าเดินเส้นนี้ต่อนะสวัสดีครับ
ที่
รู้จักพรรคประชาชนไหม ก้าวไกลก้าวไกลเดิมนะขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงนะสวัสดีครับ ฝากคนรุ่นใหม่ด้วยนะ สองสองยี่สิบนะครับ
บางเมืองทั้งสองเขตยกทีม เขตหนึ่ง เบอร์เจ็ด
สวัสดีครับเมื่อกี้มาแล้วเนาะ
มาแล้ว
หาขายรับเลยนะ ไก่หมดแล้วลองลองรถเนี่ย
เข้าไปตรงกลางกลาง ใส่ใส่พวก ไปก่อนครับตา
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับมาฝากพรรคประชาชนด้วยนะพี่นะ กำลังทำกับข้าวกินเหรอ ฝากด้วยนะฝากด้วยนะขอบคุณนะครับสุขภาพแข็งแรงนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขตสองเบอร์เจ็ด อามเพชรเมธาสุขดีเจริญกูล เบอร์แปด เบอร์สิบสอง
เนี่ย
ชาติ
นายกมา
สวัสดีครับอ๋อกำลังล้างจานไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมเดินเข้ามาหาพี่เองครับผม
สอสิงห์ทอง อย่าลืม อย่าลืมเลือกดรประสิทธิ์เจตทรงธรรม
ครับผม ผมเป็นรถโรงเรียนอะไร
เบอร์สอง เบอร์สอง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเมือง
ช่วงนี้ปิดเทอมพอมีเวลาพักผ่อนพี่น้อง
และส ททั้งสองเขต
มีของมีค่าไหม
อยากจะดูแลเรื่องสวัสดิการก็ตอนนี้นะครับ ปัญหาของรถราคาค่าราใช้ถนนเป็นบ้านก็มีถูกต้องอันนี้คือต้องไปออกเทศบัญญัติจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่อยู่ในระเบียบอยู่ในแผนเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลบางเมืองที่เคารพรักทุกท่าน
นะ ประเภทเอากระถางต้นไม้นำมาหน้าบ้านรถในบ้านจอดได้ออกนอก
ผมนายประสิทธิ์เจตทรงธรรม ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเมืองพรรคประชาชน
วางค่า ตากผ้าอย่างเงี้ยชิดถนนไปถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มีนโยบายที่จะพัฒนาเทศบาลตำบลบางเมืองของเรา
มันมีต้องมีระเบียบนะ เพราะต้องดูแลนะครับทำงานของวัดเราก็ต้องเจอนะพี่นะ
เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางเมืองทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงนะคะ ครับสวัสดีครับ
ได้อยู่ดีมีสุขด้วยนโยบายจากพรรคประชาชน นโยบายสร้างเทศบาลโปร่งใสกันอย่างไรบ้าง นโยบายให้มีลานกีฬาทุกชุมชน
ค้าขายร่ำรวยนะ ทำงานทำงานนะทำงานทำงานเข้มแข็งเข้มแข็งนะครับ
พื้นที่ว่างเปล่า ในชุมชนของเรานั้น
ฝากโบชัวไว้
จะต้องได้รับการพัฒนา เพื่อสร้างเป็นลานกีฬาให้ลูกหลานของเรา มีสถานที่ออกกำลังกาย พ่อแม่พี่น้องครับ ลูกหลานของเรา ที่ว่างเว้นจากภารกิจการเรียนหนังสือ จะมีสนามเด็กเล่นในชุมชนของเรา
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เทศบาล
ประชาชนมีพื้นที่ปลอดภัยครับผมครับผม
เพื่อพัฒนาเป็นลานกีฬา
เก็บไป
ให้พี่น้องชุมชนของเราทุกเพศวัยมาออกกำลังกายร่วมกัน
ของเรามี
นโยบายจัดให้มีรถ
บ้านหลายคนนะ
ผมเราชายที่
พยาบาลฉุกเฉิน
ที่ผมฝากไว้ถ้าเกิดเป็นนายกก็
รับส่งผู้ป่วยในชุมชนตลอด
ฝากลูกชายด้วยอยู่กองการศึกษา
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
บ้านผมอยู่นู่น <laughs> ผมก็ทำไฟให้เขา
ที่อยู่หลังนี้เหรอ
อยู่หลังนี้
อ๋อครับ
ลูกชายอยู่นี่
แล้วใครอยู่กองการศึกษา
ลูกชายผม
ครับดีแล้วศึกษาเป็น ครับ
ครับ
เพราะรากฐานของชีวิตคือการศึกษา
มีนโยบาย
ครับผมเยี่ยมเยี่ยม
การศึกษาเป็น
เปลี่ยน
เยี่ยม
วิธีการแก้จนที่ดีที่สุด
หลอดไฟส่องสว่างตามท้องถนน
การศึกษานี่ดีที่สุดแล้ว
ลูกผมสามคนจบ
เป็นหลอดไฟ
ครับ
แล้วผมรู้วิธีการ
แอลอี ดี
ทำให้เด็กประสบความสำเร็จต้องยกเข็นยังไงดูกันยังไง
เพื่อเพิ่มความสว่าง ให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ใส่เสื้อหน้า
ที่
ไม่เป็นไรครับ
มันนั่นนะ
สัญจรไปมา
ไม่เป็นไร
พอดีร้อนพอดีมาทำไฟไง
อย่างปลอดภัย
อากาศร้อนมาก
จากปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านประสบอยู่ว่า
ครับผม เกษียณแล้วครับ ครับ
ตรงนี้ที่สุด
ตามท้องถนนหรือบริเวณในชุมชนของท่านนั้น
ครับครับ ทำงานไม่ได้หนักนะ
นี่พี่เกษตร
ความสว่างไม่เพียงพอ
ต้องห้าครับ ตามเป้าอ่ะ
มักจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับ ผมจบมาตำแหน่งวิศวกร
หรือ มีโจร
วิศวกรเนาะ
ครับ
ผู้ร้ายมาฉกชิงวิ่งราว
คือ ความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่ต้องมาช่วยพัฒนาเทศบาลถ้ามีโอกาสนะผมเข้าไปนะ
การเพิ่มแสงสว่างให้กับท้องถนนและ
ครับครับครับผม
เดี๋ยวผมจะมาหาพี่ที่บ้าน
บริเวณชุมชนนั้น
ครับครับครับ
จึงมีความจำเป็น
บอกหาลูกด้วย
ครับ
นะ
และเป็น
โอเคเรา
ผม
นโยบาย
มาช่วยกัน
ก็พอดูแลเรื่องโซลาร์เซลล์ได้อยู่
เร่งด่วนของพรรคประชาชนของเรา
โซลาร์เซลล์ใช่ไหมเอออันนี้ก็คือ
ครับผม
นโยบายการจัดให้มีสวน
นะพลังงานสะอาดเป็นเป้าหมายเลยนะ
ครับครับ
สาธารณะขนาดใหญ่
ในสภาใหญ่ก็มีสสว่ากัน
ครับ
เพื่อเป็นปอด
ไปจะให้ราคาถูกลงติดตามโซลาร์เซลล์เงื่อนไขให้น้อยลง
ให้กับพี่น้องชาวเทศบาล
ครับครับครับ
ก็ได้ใช้ไฟราคา
บางเมืองของเรา
ครับ
ส่วนเทศบาลของเราเองก็ใช้ไฟราคาถูก
เนื่องจากเทศบาลบางเมืองเป็นเทศบาลขนาดใหญ่
บ้าน ขอบคุณมากพี่
ครับครับ
มีพ่อแม่พี่น้องอยู่กันอย่างหนาแน่น
ที่หลังครับวันชัย อ่าลูกชายอยู่กองการศึกษาแหละ
สวนสาธารณะ
โอเคโอเคได้
จึงมีความ
ครับครับ ถ้า
ขอบคุณมาก
จำเป็น
เป็นนายกฝากเลยนะ
ในสวน
แน่นอนแน่นอน
ฝากลูกชายด้วย
สาธารณะขนาดใหญ่นี้
เราต้องดูแลเทศบาล ครับผมครับครับ
จะประกอบไปด้วยสนามกีฬาต่างๆ เช่นสนามฟุตซอล สนามแบดมินตัน สนามวอลเลย์บอล สนามเซปักตะกร้อ สนามบาสเกตบอล โรงยิมเนเซียม เพื่อออก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวนน้ำ
โอ้โหเดี๋ยวรอบสามแล้ว
สวน รวมทั้งการจัด night market ต่างๆในสวนสาธารณะ
รอบนี้มาพร้อมกับเบอร์เนาะ เบอร์สองนายกนะ สทเบอร์
ด้วยพี่
ขนาดใหญ่แห่งนี้ มีนโยบายที่จะสร้างศูนย์ฟอกไตเทียม ในเขตเทศบาลบางเลนเพื่อบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ซึ่งในปัจจุบันต่างๆ ซึ่งในชุมชนของเรา มีถนนหนทางที่เข้าค่อนข้างจะคับแคบรถดับเพลิงขนาดใหญ่ไม่สามารถที่จะวิ่งเข้ามาได้
สวัสดีครับลูก เข้าโรงเรียนยังลูก
การสร้างจุดประปาหัวแดงในชุมชน จึงมีความจำเป็นที่จะช่วยให้กับพ่อแม่พี่น้อง